ยังคงเป็นประเด็นร้อนในวงการอีสปอร์ตครับเมื่อ Tokyogurl นักกีฬาสาวในสังกัดทีมชาติถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการกระทำความผิดกติกาการแข่งขันซีเกมส์ 2025 หลังมีการตรวจพบแอปพลิเคชันต้องห้ามบนเครื่องที่ใช้ลงแข่งขันอย่างเป็นทางการ ล่าสุดครับในรายการพุทธทอล์กนะครับมีการไปสัมภาษณ์โค้ชวิทยาครับซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงบทสนทนาที่ได้มีการพูดคุยกับ Tokyogurl ภายหลังเกิดเหตุโดยโค้ชวิทยายืนยันว่าเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้โหลดแอปดังกล่าวลงในเครื่องแข่งด้วยตนเองจริงโค้ชวิทยาเปิดเผยว่าหลังเกิดเรื่องได้โทรศัพท์ไปหา Tokyogurl โดยเจ้าตัวรับสายพร้อมอ้างว่ามีอาการป่วยและเพิ่งตื่นนอนน้ำเสียงมีอาการตกใจและช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพร้อมยอมรับว่ารู้สึกแย่กับการกระทำของตนเองในประเด็นแอปพลิเคชันต้องห้ามโค้ชย้ำว่าตามกฎทัวร์นาเมนต์ถือว่าเป็นกฎเหล็กที่ห้ามโหลดแอปแปลกปลอมใดๆลงในเครื่องที่ใช้ในการแข่งขันไม่ว่าจะมีเจตนาโกงหรือไม่ก็ตามการพบแอปดังกล่าวในเครื่องถือว่าผิดกติกาทันทีและในจุดนี้ Tokyogurl ยอมรับความผิดโดยไม่มีข้อโต้แย้งโค้ชวิทยาระบุว่าตนไม่ได้ซักถามถึงเหตุผลว่าทำไมจึงโหลดแอปดังกล่าวและไม่ต้องการรับฟังคำแก้ตัวพร้อมบอกนักกีฬาไปตรงๆว่าเมื่อทำผิดแล้วต้องยอมรับผลตามกติกาไม่ว่าบทลงโทษจากคณะกรรมการจะออกมาในรูปแบบใดก็ตามอย่างไรก็ตามในประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องให้บุคคลอื่นเล่นแทน Tokyogurl ยังคงยืนยันกับโค้ชว่าไม่ได้โกงในลักษณะดังกล่าวโดยอ้างว่าไม่ได้ให้ใครมาเล่นแทนตนเองแต่โค้ชวิทยาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าคำพูดอย่างเดียวไม่สามารถใช้เป็นข้อยุติได้ทุกอย่างต้องอาศัยหลักฐานทางเทคนิคเป็นตัวชี้ขาดโค้ชวิทยาระบุว่าหากผลการตรวจสอบ IP address เชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่ 3 ตามข้อมูลที่ฝ่ายสมาคมมีอยู่นักกีฬาจะไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดได้และกรณีดังกล่าวจะถือว่าสิ้นสุดทันทีขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจสอบ IP อย่างเป็นทางการนอกจากนี้ครับโค้ชยังตั้งข้อสังเกตถึงระดับฝีมือของผู้ที่อาจเข้ามาเล่นแทนจากระยะไกลว่าจะต้องเป็นผู้เล่นระดับสูงมากจึงจะทำผลงานได้ในระดับนั้นขณะที่เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่าง Tokyogurl กับบุคคลที่ถูกโซเชียลตั้งข้อสงสัยโค้ชยืนยันว่าไม่ทราบรายละเอียดเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัว โค้ชวิทยายังกล่าวถึงความแตกต่างของฟอร์มการเล่นโดยระบุว่าในช่วงซ้อมหรือช่วง stream Tokyogurl แสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยมเล่นได้แม่นยำแทบทุกจังหวะแต่เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงต่อหน้ากรรมการฟอร์มกลับเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดจนทำให้ทีมงานและเพื่อนร่วมทีมเกิดความสงสัยถึงที่มาของผลงานก่อนหน้านี้กล่าวโดยสรุปจากคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชวิทยาคือ Tokyogurl ยอมรับผิดในข้อหาโหลดแอปพลิเคชันต้องห้ามแล้วแต่ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องให้บุคคลอื่นเล่นแทนซึ่งขณะนี้ยังคงต้องรอผลการตรวจสอบหลักฐานทางเทคนิคโดยเฉพาะ IP address เพื่อชี้ชัดข้อเท็จจริงและปิดคดีอย่างเป็นทางการต่อไป ทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่ 3 ซึ่งถูกกล่าวถึงในโลกออนไลน์ยังเป็นเพียงการคาดการณ์จากกระแสโซเชียลเท่านั้น โดยจนถึงขณะนี้สมาคมและการีน่ายังไม่มีการประกาศยืนยันตัวตนของบุคคลใดอย่างเป็นทางการ และขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าว พร้อมรอผลสอบที่ชัดเจนต่อไป